จัดมาให้แล้วกับรถเก๋งซีดานเครื่องพันหกราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาท ตลอดสัญญา สภาพเป็นยังไงไปดูกัน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะคะอ่าวันนี้มาเอาใจสายรถเก๋งหรือว่ารถซีดานนะคะ เครื่องยนต์พันหกคันนี้กับเจ้า TOYOTA ALTIS ปี สองพันสิบหก ราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาได้ขับอัลติส เดี๋ยวน้องแหม่มจะพามาชมนะคะ ว่าภายนอกของเรามีอะไรโดดเด่นกันบ้างอ่ะมาที่สีตัวรถกันเลย ตอนนี้นะคะจะได้ในส่วนของสีบรอนซ์อยู่ว่าสีเทานั่นเอง รถสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมและที่สำคัญไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน โฉมหน้าหรือว่ากระจังด้านหน้าก็จะเป็นโฉมเดิมโรงงานเลยแบบนี้เลยนะคะ มีเส้นคาดโครเมียมนะคะ มีช่องระบายความร้อน ในส่วนของไฟหน้านะคะ นี่เลยอาจจะมีคราบเหลืองบ้างเล็กน้อยนะคะ ตามสภาพการใช้งานของเขาเลยอ่านี่ถัดมาในส่วนของล้อกันบ้างนะคะนี่ล้อนะคะก็จะได้ในส่วนของล้อแม็กอลลอยเดิมๆโรงงานจากโตโยต้าเลยยางนะคะคันนี้ก็จะได้ยางขอบ สิบหก ดอกยางหนาๆเน้นๆยางแม็กซิสอย่างดีเลย เราให้ยางใหม่แกะกล่องมาทั้งสี่เส้นเลย ถัดมาด้านข้างกันบ้างนี่เขาให้ดูเลยว่ารถของเราเดิมๆจริงๆนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะก็มีมาให้ที่กระจกฟิล์มเอ่ยอะไรเอ่ยเราติดใหม่ให้หมดเลยนี่มองบอกเลยว่าไม่มีการเปลี่ยนกระจกมาอย่างแน่นอนนะคะ สัญลักษณ์กันขโมยโตโยต้าก็ยังอยู่ครบเลยอ่ามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของไฟท้ายไฟเบรกหรือว่าไฟเลี้ยวนะคะ ก็ให้มาครบดวงใหญ่กลมโตนะคะ ยังคงใช้งานได้ตามปกติเลย เส้นคาดโครเมียมด้านหลังโลโก้ต่างๆนะคะ Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ก็ยังอยู่ครบ อ่ะ เดี๋ยวดูที่เก็บสัมภาระกันบ้าง มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่เลยบอกเลยว่ากว้างมากนะคะ ใส่ของได้เยอะมาก อ่ะ ด้านล่างมีอะไรกันบ้างเอ่ยนี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงเครื่องมือต่างๆนะคะ นี่หรือว่ายางอะไหล่ล้อสแปร์ก็ยังอยู่ครบเป็นยางใหม่นะคะ ยังไม่ได้ใช้เลยซีลด้านข้างก็เดิมๆโรงงานกันเลยค่ะ ชึบชึบอ่ะให้ดูหัวน็อตนิดนึงนี่นะคะสำหรับหัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยแงะใดๆทั้งสิ้นเลยอ่านี่เดี๋ยวมาชมภายในรถกันต่อเลยค่ะ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ขออนุญาตขึ้นไปนี่ให้ดูเลยว่าด้านหลังคือกว้างมากนะคะ นั่งได้ สามถึงสี่ คนหรือถ้าตัวเล็กๆนะคะ ก็ สี่ถึงห้า คนเลยทีเดียว เข็มขัดนิรภัยต่างๆ ก็มีมาให้ทุกจุดนะคะ ก็จะได้ในส่วนของเบาะหนังสีเบจนะคะ นุ่มเด้งแน่นอนเลย นี่ยังใหม่กริบนะคะลูกค้าค่ะอ่ะไปต่อในส่วนของด้านหน้ากันต่อเลย คันนี้นี่นะคะระบบกระจกก็จะได้ในส่วนของออโต้หมดเลยนะคะ กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยแล้วให้มาสองดอกเลย ขออนุญาตนะคะนี้นะคะพวงมาลัยก็เป็นแบบสามก้านนะคะ multifunction อย่างดีเลย คอนโทรลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำตัดกับสีเบจได้อย่างลงตัวมาก ส่วนตรงนี้ก็มีการตกแต่งเป็นลายไม้นะคะ เพิ่มความสวยงาม เครื่องเสียงต่างๆ ก็สามารถยังคงใช้งานได้ตามปกติเลย แอร์ก็เป็นระบบ manual ตรงนี้ก็สามารถใช้เป็นที่จุดบุหรี่ได้ด้วยนะคะ ในคันนี้ก็จะได้ในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายขับสะดวกไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย ตรงนี้ก็มีเป็นที่เก็บคู่มือหรือว่าที่เก็บของได้หมดเลยนะจ๊ะ อ่า ภายในก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก หรือว่าเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นั่นเองนะคะนี้เลย จะเป็นเครื่องของ วี วี ที ไอ แบบนี้เลยนะคะ จุดแต้มสีต่างๆนะคะ แผ่นมอกนี่เลยก็ยังอยู่ครบ รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญเราตรวจให้มากกว่า ห้าร้อย กว่าจุดเลยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะให้ดูคานด้านหน้านิดนึงนี่นะคะก็จะเป็นรอยกดทับของฝากระโปรงนะคะ ที่เป็นรอยแบบนี้นี่ก็คือมั่นใจได้เลยว่าไม่มีการชนมาอย่างแน่นอน ส่วนคันนี้ไม่ว่าจะเป็นหม้อแบตต่างๆนะคะ เราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ก่อนออกเราก็เช็คให้ สามสิบ รายการลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับรถเก๋งซีดานที่น้องแหม่มพามารีวิววันนี้ใครที่ตามหา TOYOTA ALTIS ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาคันนี้เลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หรือว่าจะโทรหาน้องแหม่มโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด เดือนนี้เรามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ จองเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ทานน้ำมันเครื่องฟรี สอง ครั้งหรือว่า สองหมื่น กิโล ดอกเบี้ยก็โคตรถูกเลย เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดแปดเก้า นะคะ และยังไม่หมดเรายังมีโปรขับฟรี เก้าสิบ วันให้อีกด้วย และยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะ เดือนนี้มีมาให้จุกๆเลย ส่งฟรีไปเลยทั่วไทยนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีถึงบ้านหรือว่ารับส่วนลดไปเลย ห้าพัน บาทสำหรับใครที่สนใจก็รีบโทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ ใครที่อยากได้รถเก๋งนะคะ ทักแชทหาน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยได้เลยค่ะ